สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เฮามาเบิ่งเด้อ เบิ่งจะให้ดูอะไร นี่ วันนี้กล้วยน้ำว้านะคะ หวีใหญ่มาก เห็นไหมคะ ใหญ่ๆ หวีละ 16 ปอนด์นะคะ ก็ตอนนี้ก็ปอนด์เท่าไหร่ ปอนด์ 43 เนาะ ก็ประมาณเกือบ 1,000 ต่อหวีหนึ่งอะเนาะ เพราะว่าหวีหนึ่งมันหนักประมาณกิโลหนึ่ง เห็นไหมคะ มาดูกล้วยใหญ่ใหญ่ เท่าแขน <laughs> เท่าแขน ดูแขน แขนเขานะ อันนี้ลูกอะใหญ่เท่าแขนเลยค่ะ ใหญ่มาก เห็นไหมคะ ลูกหวีนี้มีแต่หวีลูกใหญ่ๆ เลย ใหญ่ๆ เน้นๆ <laughs> กำเต็มมือเลยค่ะ มึงอะ กินลูกเดียวก็อิ่มได้นี่ ใหญ่ มันบ่ทันสุกเนาะค่ะ ประมาณ 2-3 มื้อมันก็สุกละ เริ่มสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่เด้อค่ะ เอากล้วยมาอ้างซื่อๆ จ้า